วิธีใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟสใหม่ล่าสุดนะคะ ทางรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็ได้มีการออกมาเปิดเผย รับกันไปเลย 3 กลุ่ม 700 1,000 และ 1,200 บาท สวัสดีค่ะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะสำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของโครงการคนละครึ่งเฟสใหม่ ซึ่งกำลังจะเกิดขึ้น โดยคาดว่าจะเกิดขึ้นในเดือนตุลาคม 2568 นี้มาฝากกันค่ะโดยเราก็ได้ไปฟังข่าวสารจาก TNN นะคะ ซึ่งเขาก็ไปสัมภาษณ์รองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ซึ่งเป็นผู้ที่รับผิดชอบจัดทำในเรื่องของโครงการคนละครึ่งเฟสใหม่ล่าสุดปี 2568 โดยมีความคืบหน้าดังนี้นะคะ นั่นก็คือจากเดิมที่เขามีการกำหนดอายุไว้ที่ 18 ปีบริบูรณ์ถึงจะมีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะคะ แต่เฟสนี้อาจจะมีการขยับให้มีการเริ่มเร็วขึ้น นั่นก็คือเริ่มตั้งแต่อายุ 15 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป เพียงแต่ตอนนี้ต้องแจ้งก่อนนะคะว่ายังอยู่ในช่วงของการพิจารณาว่าควรจะเริ่มต้นที่อายุเท่าไหร่ จะเป็น 15 ปีหรือว่า 18 ปีนะคะ และสำหรับโครงการคนละครึ่งในเฟสนี้จะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม ซึ่งแต่ละกลุ่มก็จะได้รับเงินไม่เท่ากัน แล้วก็มีวิธีการใช้ที่แตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่กลุ่มแรกก่อน กลุ่มแรกนะคะจะเป็นกลุ่มที่ใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจน กลุ่มนี้ต้องแจ้งเลยนะคะว่าไม่ต้องลงทะเบียน เพราะว่าจริงๆแล้วกลุ่มนี้เนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งอยู่แล้วนะคะ เหมือนกับที่ผ่านๆมานะคะสำหรับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจะไม่สามารถใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งได้แต่ว่าทางภาครัฐเขาก็จะมีการช่วยเหลือโดยตรง หรือจากเดิมเนี่ยที่เราเรียกกันว่าโครงการเพิ่มกำลังซื้อนั่นเอง โดยโครงการเพิ่มกำลังซื้อจะมาควบคู่กันกับโครงการคนละครึ่งนะคะ ถ้าจำกันได้ก็จะมาควบคู่กันแบบนี้เป็นประจำตั้งแต่เฟส1เลยนะคะ นั่นก็คือสำหรับเฟสนี้รัฐบาลจะมีการเติมเงินเข้าให้ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มขึ้นอีก 700 บาท โดยจากเดิมที่เราได้รับกันอยู่ที่ 300 บาทนะคะ ในการรูดซื้อสินค้าก็จะสามารถเพิ่มเติมไปเอา 300 บวกกับ 700 ก็คือสามารถนำไปรูดซื้อสินค้ากันได้อยู่ที่ 1,000 บาทนะคะ อันนี้ก็คือสามารถใช้ได้เต็มจำนวนเลยจากเดิมที่เรารูดได้ 300 บาท ไม่ต้องไปแบ่งใช้เหมือนโครงการคนละครึ่งนะคะ ก็คือพอเขาเติมเข้าให้ 700 เป็น 1,000 บาท เราเอาเงิน 1,000 บาทตรงเนี้ยไปรูดซื้อสินค้าได้เต็มจำนวน 1,000 บาทเลย แต่ต้องแจ้งก่อนว่าเขาให้เพียงแค่เดือนเดียวนะคะ ก็คือในช่วงที่มีโครงการคนละครึ่งเกิดขึ้นเท่านั้นนะคะ หลายๆคนถามว่า จะมีการโอนเงิน700บาทเพิ่มให้ในเดือนไหนอันนี้ก็ยังตอบไม่ได้ต้องรอดูว่าโครงการคนละครึ่งเขาเริ่มเดือนไหนถ้าเขาเริ่มในเดือนตุลาคมก็จะเท่ากับว่าได้รับการเติมเงินเข้าไปอีก700บาทในช่วงเดือนตุลาคมถ้าหากเขาเริ่มเป็นพฤศจิกายนก็จะเป็นในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นวิธีการใช้สิทธิ์ของกลุ่มที่1ก็คือกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็คือนำบัตรประชาชนไปรูดซื้อสินค้าได้เต็มจำนวน 1,000 บาทเลยค่ะและสำหรับกลุ่มที่2นะคะกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มประชาชนทั่วไปซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยจะต้องมีการลงทะเบียนเพียงแต่ว่าตอนนี้ต้องรอดูก่อนนะคะว่าจะใช้อายุอยู่ที่15ปีหรือว่า18ปีแล้วก็ช่วงของการลงทะเบียนนั้นนะคะยังไม่ได้มีการกำหนดแต่ว่าเห็นมีกระแสข่าวออกมานะคะว่าอาจจะเริ่มได้ในวันที่1ตุลาคม2568นี้เลยโดยผ่านเว็บไซต์ซึ่งก็น่าจะเป็น www.konlakhrueng.com นะคะหรือก็ไม่แน่อาจจะเป็นการลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังก็ได้ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวรายละเอียดอย่างเป็นทางการนะคะทางเราข่าวใส่ขวดละน้อยก็จะนำมาแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะและสำหรับกลุ่มที่2นี้นะคะวิธีการใช้สิทธิ์นะก็จะเป็นคล้ายๆของเดิมเลยนะคะก็คือรัฐบาลจะออกให้ครึ่งหนึ่งและเราจ่ายเองครึ่งหนึ่งโดยสำหรับกลุ่มที่2ที่จะต้องลงทะเบียนอันนี้นะคะจะเป็นกลุ่มประชาชนทั่วไปที่ในปีที่ผ่านมาไม่ได้ไปยื่นภาษีกับกรมสรรพากรนะคะอันนี้ก็คือ จะมีการเติมเงินเข้าให้สำหรับกลุ่มที่2นี้ 1,000 บาทนะคะแล้วก็เวลาที่เราไปใช้ต่อวันเขาก็จะกำหนดให้ใช้วันละไม่เกิน150 บาทเขาจะตัดไปเรื่อยๆจนครบ 1,000 บาทที่เขาเติมให้นะคะแต่สำหรับวันไหนที่เราใช้ไม่ถึง150 บาทตรงนี้ก็ไม่ต้องกังวลนะคะจะใช้แค่10 บาท20 บาท30 บาทได้หมดวงเงินที่เขาเติมให้ 1,000 บาทก็จะทบไปในวันถัดๆไปนะคะแต่เพียงแต่ว่าในแต่ละวันใช้ได้สูงสุดอยู่ที่150 บาทก็คือสมมุติว่าเราไปซื้อสินค้า100 บาทเราก็จ่าย50 บาทรัฐออกให้50 บาทนะคะแต่ถ้าหากว่าวันนั้นเราซื้อสินค้า300 บาทไปแล้วนะคะก็คือเราออก150รัฐบาลออก150ในวันนั้นน่ะเราจะไม่สามารถซื้อสินค้าอะไรได้อีกแล้วเพราะว่ารัฐเขากำหนดของเขาไว้ที่150 บาทนั่นเองแต่ถ้าหากว่าเราซื้อไป50 บาทไปซื้ออีกร้านนึง100 บาทแบบนี้ได้นะคะก็คือเราสามารถใช้เฉลี่ยไปได้หรือว่าวันนั้นใช้ไม่ถึงใช้ไปแค่20 บาทยังไม่ครบ150อันนี้ก็ไม่ต้องกังวลวงเงินที่เหลือเขาก็จะทบไปให้ใช้ได้ในวันถัดไปจนถึงเขาสิ้นสุดโครงการนั่นเองนะคะแต่สำหรับกลุ่มที่2นะจะได้รับเงินที่ทางภาครัฐเติมให้ 1,000 บาทนะคะถ้าเกิดว่าคิดเป็นตัวเลขกลมๆก็คือรัฐออกให้50เราออกเอง50ก็คือเท่ากับว่าใช้ได้ตลอดระยะเวลาโครงการเนี่ย 2,000 บาทแต่จริงๆอ่ะมันไม่ใช่ที่ 2,000 เพียงแต่ว่ารัฐบาลอ่ะเขาออกให้ 1,000 แต่เราจะใช้ 2,500 อันนี้ก็ได้ไม่เป็นไรเนื่องจากว่ารัฐออกให้ 1,000 ถ้าเราใช้เกินวงเงินที่เขากำหนดเราก็ต้องออกเองตามจำนวนเงินนั้นนะคะเพียงแต่ว่ารัฐเขาโอนเข้ามาให้ 1,000 อันนี้ก็เป็นวิธีการใช้สิทธิ์ของกลุ่มที่2นะคะส่วนกลุ่มที่3นะคะอันนี้จะเป็นกลุ่มของประชาชนทั่วไปที่เมื่อปีที่แล้วได้มีการไปเสียภาษีไว้กับกรมสรรพากรนะคะกลุ่มนี้ก็จะต้องลงทะเบียนเช่นเดียวกันแต่ก็ยังไม่มั่นใจว่าจะเริ่มที่อายุ15ปีหรือว่า18ปีนะคะโดยกลุ่มนี้เนี่ยทางท่านรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็ได้มีการให้สัมภาษณ์นะคะว่าอาจจะมีการปรับหลักเกณฑ์เล็กน้อยซึ่งจากเดิมเนี่ยกำหนดเอาไว้ว่ารัฐบาลจะออกให้60แล้วก็ให้ประชาชนทั่วไปออก40สำหรับกลุ่มที่เสียภาษีแต่เมื่อเขาไปคำนวณแล้วนะคะสูตรที่นำไปใช้คำนวณในการปรับสัดส่วนจาก 50-50 เป็น 60-40 เนี่ยจะทำให้กลุ่มร้านค้าเขาได้รับเงินล่าช้านั่นก็คือจากเดิมที่ใช้สิทธิ์ 50-50 ร้านค้าจะได้รับเงินในวันถัดไปแต่ถ้าหากว่าปรับสูตรเป็น 60-40 ในส่วนของร้านค้าเขาจะได้รับเงินล่าช้าก็คือแทนที่จะได้วันถัดไปก็จะได้ช้าไปอีก2วันนะคะเพราะฉะนั้นทางท่านรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็เลยมีการบอกว่าจะเปลี่ยนสูตรสำหรับกลุ่มนี้โดยจะให้ได้ใช้ 50-50 เหมือนกันกับกลุ่มที่2เพียงแต่ว่าจำนวนเงินที่มีการโอนเข้ามาให้เนี่ยจะเพิ่มปรับให้เป็น 1,200 บาทแต่วิธีการใช้สิทธิ์ก็ยังเหมือนเดิมนะคะก็คือใช้ได้วันละ150 บาทคือถ้าเทียบกันง่ายๆนะคะก็เหมือนกับว่ากลุ่มที่2เนี่ยรัฐโอนให้ 1,000 เราใช้เอง 1,000 แต่ถ้าหากว่าเป็นกลุ่มที่3อันนี้ก็คือรัฐโอนให้ 1,200 บาทก็เท่ากับว่าเราใช้ได้ 2,400 บาทนั่นเองค่ะอันนี้ก็เป็นข่าวสารเพิ่มเติมล่าสุดเลยนะคะจากทางรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยที่มีการดูแลเกี่ยวกับเรื่องของโครงการคนละครึ่งนะคะเป็นวิธีการใช้สิทธิ์แล้วก็มีการปรับวงเงินเล็กน้อยเป็น 700 1,000 แล้วก็ 1,200 บาทค่ะหากใครมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ